สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับผมอยู่กับช่องตูนี่ ชาแนล นะครับ ช่องผู้ใดเนี่ย
จอนเคส
โอ้ช่องเคส มื้อนี้กับพากันนั่นมากินข้าวนอกบ้านนะครับผมมา พาปาอูมาซื้อโทรศัพท์นะครับผมตอนนี้ปาอูกะน่าจะไปธนาคารอยู่นะครับผมเห็นแล้วบอกว่าไปเปิดบัญชีนะครับผมก็เลยมากินข้าวท่าพอดีน้องเคสได้จมว่าหิวข้าวตั้งแต่ออกมาบ้านแล้ว <laughs> เพิ่นจมว่าหิวข้าวก็เลยพาเพิ่นมากินข้าวซะก่อนนะครับผมก็จั่งสิไปหาช้อปปิ้งต่อนะครับ ถามว่ามื้อนี้มีงานบ่มีอยู่นะครับผมแต่ว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟ้าวเฮ็ดงานแล้วก็ฟ้าวมาที่แรกอู้ เกือบแม่นบ่ได้มานี่ที่แรก ว่าสิได้ถ่ายงานประมาณช่วงบ่ายเนาะอันผู้นี้เพิ่นละโอ้คันอ้ายบ่ไปขี่รถไป <laughs> เพิ่นบ่มีหมู่นะครับก็เลยเฮ็ดงานแล้วก็เลยได้ออกพากันออกมาตอนนี้หาแนวกินอยู่นะครับผม
แบบเร่ง
ฮะ
<laughs> แบบเร่ง
ผู้ใดเร่ง
เคส
เร่งผู้ใด
แน่กันลงไปให้ได้
<laughs> ได้มาสมใจแล้วนี่
นะคะเดี๋ยวมอง
เดี๋ยวบัดนี้เฮาถ่ากับข้าวก่อนนะครับผมแล้วเฮาได้มากินข้าวนะครับผมโอเคครับผม
พ่อใส่กระจูไหม
นี่นะผมโอ้กินเป็นตาแซ่บแต่ปะ
น่าเสีย
แซ่บบ่ เพิ่นว่าข้อหมูย่างแซ่บๆตัวนี้ อันนี้เป็นอ่อมเนื้อไก่นะครับ อันนี้ทอดปีกไก่
ไม่มีใครกิน
อ้ายเนี่ยสิกิน ข้าวแล้วก่อนเคียดบ่กินบ่
มาดูแล้วแต่อารมณ์
เดี๋ยวแต่อารมณ์
ไม่กินมาข้าวมันอยากแซ่บ
เคยมากินที่แรกบ่
จะมา
ที่แรกว่าสิไปกินอีกร้านหนึ่งนะครับพอดี ร้านมันปิด ก็เลยมาร้านนี้แต่ว่าร้านนี้ก็บ่มีคนนะครับผม สบายใจได้นะครับ ใส่แมสตลอดเวลานะครับผมแต่ว่ากินข้าวต้องถอดออกนะครับ เอาขึ้นสิหัว ก็แม่นบ่คั่นที่ว่าถอดแมสเกียสิกินทางใด
ใจแม่กินเขาอะ
กินทางหูดังบ่โอ้กินทางหูดังก็บ่ได้เนาะใส่แมสอยู่ <laughs> แซ่บบ่น้อแซ่บบ่น้อ
ไปกินของข้าวเหม็นตอนนั้นนะ ไม่ได้ใส่วะ
โอ้อันหมู่บ้านน่ะ
โอเมียง
พ่อเมียไหน
ที่ว่าอันส่งคลิปไปโรงเรียนมือไหม
ฮะ
ที่ว่าอ่านส่งคลิปไปโรงเรียนน่ะไหม
โอ้เป็นหยัง
ไม่แต่ว่าอย่างเงี้ยกินของทางหูดังยังนะ
เขาเจ้าเขาเมียนตอนไหนวะ
แต่ที่เห็นเครื่องใจเบิ่งอยู่ว่า
ลืมแล้ว มันก็ตั้งโดนอะไปปั้นยอดวิวเลยครับผมตอนนี้700,000วิวแล้ว น้องเคสเพิ่นเป็นดารานะครับ
คนหมู่บ้านกับหัวบ่คืนนะ อ่านมาได้กับหัวเอา
<laughs> โพสต์ยูทูบเบอร์ อันเมื่อวานพี่แพ้วก็โพสต์อันเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับผม การถ่ายการให้เกียรติคนอื่นนี่แหละนะครับ <laughs> แล้วก็โพสต์เนี่ยตลกตลกเนาะบัดนี้ อันคนมาเมียนกับมาเมียนแบบตลกตลกเลยบัดนี้ ผู้นี้บัดหัวบัดนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังกินข้าวนะครับผมป้าโอกะ ไปธุระนะครับผม นะไปเปิดบัญชีนะครับผมผมบ่รู้ว่าแล้วยามใดบุทักไปเลาบ่ทันตอบอยู่ ทันได้กินข้าวท่าก่อนกินเบิดบ่น้อข้าวเหนียวกล่องน้อยน้อยหนึ่งนี่
เบิด
เออเบิดเดี๋ยวท่าเบิ่ง เพิ่นคือสิดีใจเนาะเพิ่นได้มาเลาะมื้อนี้ เขียวเราตั้งแต่เช้าเลยโทรมาผมว่าผู้ใดวะโทรมาโทรมา9 โมงคันแม่นเพิ่นบ่โทรมาก็บ่ตื่นดอกมื้อเช้านี้ อ้ายสิไปนำบ่นี่พะนะรึไปไสน้อบัดนี้ ก็เลยมานี่แหละแต่ว่าก็เลย
อ่ะอูโทรมาเนาะคือจะมาคือโทรไปถ้าไหนคือก็บ่โทรดอก
ถ่ายงานซะก่อนนะครับ
แล้วโทรมาถามว่าสิไปบ่
เพิ่นทักมาผมบ่ตอบเพิ่นก็เลยโทรมาตอนนั้นนอนยังบ่ทันตื่น
แม่จะบ่ได้กินซ้ำดอก
ฮะ
แม่จะบ่ได้กินซ้ำดอก
ซักไปซักมาจานปลิวเวิ้น <laughs>
โอ๊ย
มื้อวานอ้ายไปกินข้าวอยู่ร้านพิซซามันสิเป็นไก่แบบเนี้ยเป็นน่องไก่แหม
อ่า
บัดนี้บ่อยากเอามือจับบัดนี้เอาส้อมกับช้อนซักดังโป่งเลงโป่งเลงอยู่มื้อวาน
โอ๊ยบ่ได้กินดอก
อ๋อ <laughs> บอกว่าตักกินโลดมันคำบ่ใหญ่เพิ่นก็บ่ตักกิน
แม่นแล้วเนาะอ้ายบ่แม่นเคสเด้
กินคำใหญ่ไปเลย
บ่ หล่นปาก โอ๊ย
เอาคือน่ากินแหละ
เอาก็ได้กินอยู่
ขาดรุ่นเดะนี่
รุ่นหยัง
ขาดรุ่นเคสกิน
โอ้ กินซ้ำอีกก็รุ่น
เอากินดีๆกินดีๆ ที่แรกบอกเพิ่นเขียนคิ้วเดะแต่ว่าเพิ่นเขียนบ่เป็น
มาพวง
แต่ว่าเพิ่นหน้าใสใสเดะ <laughs> เอาพี่น้องกินข้าวซะก่อนนะครับผมกิน บ่ทันเบิดง่ายนี่ใกล้สิเบิดแล้วกินให้มันเบิดซะก่อนนะครับผมแล้วเราจั่งสิไป หาซื้อของต่อนะครับผมโอเคครับผม
มึงยังก็สั่นเถอะ เราอยู่ไสบัดนี้
ฮะ
เออ เราอยู่ไสอ่ะ
รถอยู่ไสครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ไม่มีเราพี่ ในเอียง เฮ้ยไหนเนาะ
เหมาหยัง
มันมีหอนมือสิถือเอา
ซื้อของ ฮะ
โอ้ยกล่องคือสั่นเถอะ
เอาเขียนคือย่างเร็วกว่าแท้บัดนี้ ฟ้องแต่เราย่างเร็วบัดเจ้าของย่างเร็วกว่าเราอีก
เป็นไสแล้ว
รถมาเด้อ แจกรถซะก่อน
ครับ เอา
ได้หยังแน่วันนี้
ว้าว ได้กินข้าว
ไปกินข้าวฟรี
ได้กินข้าวฟรี
แล้วก็ได้หยังอีก
ได้ยังคิดว่าได้ยังในสมัยละ
ครับผม
นี่จะอ่านจะได้ว่าไม่หมูมาก
โอ้ยไม่อันนี้ไฟของป้าแจ๋วอันนี้ก็รองเท้าใหม่ซื่อครับ รองเท้าใหม่ไว้ถ้าแบบเวลาเราใส่ไปหั้นไปนี่เนาะนะครับผมเพราะว่า เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเดะให้มันแบบเข้ากับชุดเราอิหยังซี้นะ
เปิดเงินแค่ใส่อะไรก็ได้นะ
เปลืองเงิน
ไม่ได้ยากเปิดเงิน
เพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นเปลืองเงินแต่ว่าเพิ่นอยากได้อันนั้นอันนี้แหม คันเราสิซื้อให้เพิ่นบ่ให้ซื้อให้เดะเพิ่นว่ามันเปลืองเงินเดี๋ยวต้องร้อยซื้อให้เอา <laughs>
ถ้าเปิดเงินดีมาสั่น
รถเราจอดฝั่งใด
นี่นั่ง
ไส
เนี่ย เดี๋ยวอาจจะไปรถจ้า เราจะไปแมคโครต่อ ได้กินข้าวฟรี <laughs> จะกลับแล้วจ้า ปวดตีนเก็บตีนไหม
รองเท้ามันหยัง
ร้อนมาเนี่ยเดี๋ยวไม่เก็บตีนไอ้ให้อันเคนแดงอ่อนแล้วมันสั่นอยู่ โอ้ยมึงอยากจะสั่นเถอะ
อันนี้คือให้ นี่
เออเอาเถอะ
ถึงรถแล้วนะครับผมนี่ เทียบครับบ่
วายบอยเออ
<laughs>
เครื่องรถเจ้าของก็จะดังเบาเกี่ยว ไปอยู่กับเครื่องของคนอื่นกับ เสียงของอุ่นจะดังกว่าหมู่นะคะ เดินทางกันต่อ
คือบ่ใส่เสื้อตัวนั้นมาวะ
ตัวไหน
อะไรซื้อให้ไหม
มันว่านจาก
โอ้บ่ทันซัก
เปิดหรือยังคะเปิดแล้วเปิดแล้วลูก
เข้าไปเลย
มันไม่ทันซักนี่ยังเนี่ย
ถุงอิหยัง ขึ้นรถเตรียมกลับบ้านแล้วนะครับผมมื้อนี้ก็ พาอั่นเรามาซื้อโทรศัพท์นะครับผมก็มาซื้อของนำนะครับ มาซื้อพวกเสื้อผ้านี่ครับผม
แม่ฟิวเหรอฝากมัน
ของเงิน
เพราะว่าเห็นให้ใครเลย
เปลืองเงินเปลืองเงินอิหยัง
ของเงินแค่คนไหนพันเบิ่งเนี่ย
ฮะ
แค่คนไหนพันซื้อ
โอ้ยบ่หลายดอก เอาขึ้นรถไหม
อยู่มันว่าสตาร์ทมันหอน
เดี๋ยวฮอดบ้านเราไปปิดคลิปไว้เนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเดินทางต่อกันครับผม
มาอีกแล้ว
เอาคือสิหัว ว่าถ้ากดท้ายหัว
วานที่บ่ากูได้
ฮะ
วานที่บ่าย่ายไรสลบ ย่ายคือหัวกับหัว
มาฮอดบ้านแล้วนะครับผมยายทวดนอนท่านะครับยายทวดอยู่ผู้เดียว
จงพันก่อน
<laughs>
ลงปากก่อน
ฝนก็ตกนะครับ
ฝนก็ตกพอฝน อือ
กินข้าวแลงไหมครับ
บ่ทันกินแต่ก็
กินบ่
กินบักเขียบมันสั้นหน่อยเดียวนี่
กินข้าวเกรียบสามหน่วยแล้วนะครับ
กินบักเขียบสามหน่วยโอ้ยหวัดดีค่ะนอนพร้อม นั่งบ่ดี
ให้ถั่วแล้วนอนเอ็นนิดหน่อยนะครับผมโซฟานุ่มดี
นอน ว่าแม่ว่า
นี่เรามองมันกว้างดีมองนั่งเลย
โทรไปทางคุณก็บ่มีผู้ใดรับ
หืม
ไปเที่ยวก็อยู่เฮียนเนี่ย
ป้าจอยไปอยู่ไส
ไปป้อนกันอยู่ก็ต้องไปเบิด
โอ้ นั่นอะไร
มาแต่บ้านยาก็ไปเบิด
ว่ามันเพิ่นผูกแขนหลานบ่
ฮะ
ว่ามันเพิ่นผูกแขนหลานบ่
ไม่กูก็ตามแล้วกูก็ได้ไปผูกน้ำว่าส่วนไปไปมันข่อยบ่
นี่สวัสดีไป
ไปจังไดมันไม่ผู้อยู่เฮียนแม่ว่า
อิหยัง
ผู้อยู่เฮียนมันไป
ทายเจ้าของนำติล่ะ
เออ ไม่เห็น
เอาปิดคลิปแล้วปิดคลิป
เอาเดี๋ยว ผมเปล่า
เอาปิดคลิปดูเอาลองปิดลองดู
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมือคิดคือสั่นเนี่ย
ปากก็ยังว่า
เอา
ไป
เอาบอกเลยเด้อ
จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าก็กลับมาฮอดเรือนแล้ว ว่ามันเดี๋ยวเมาแล้วมันจ้ะ
เอา พอให้จบก่อน
มันได้หลายอีหลีเด้อะ
บ่หลายมื้อรุ่นไป
หลายแฮง
จั่งซื้อใหม่
จ้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยจ้า <laughs> อิหยัง
เอาก็กดไลค์ก็เฮ็ดจั่งซี้ตั่วเนาะ
ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บอกเป็น